สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเคนะครับผมเรามาพบกับเกม Craftopia กันอีกเช่นเคย EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผม ซึ่ง EP นี้เราจะมาทำการเคลียร์ดันเจี้ยนดันสุดท้ายนะเพิ่งอันนี้ ท่านผู้ชมเห็นรูปฟันเฟืองหรือเปล่าครับผม อันนี้เลยครับท่านผู้ชมซึ่งหลักๆท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นแล้วว่าตรงนี้เกาะนี้ เราทำการสำรวจเกือบครบแล้วฝั่งนี้มันจะไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะเขาไม่มีอะไรตรงนี้แต่ว่าตรงที่จุดวาดสีฟ้าๆตรงนี้เนาะ เขาจะเป็นทางเชื่อมต่อไปอีกหนึ่งหมู่บ้านเอาไปงี้ดีกว่าเรียกว่าหนึ่งหมู่บ้านเนาะซึ่งหลักๆผมจะเคลียร์ดันนี้แล้วเราก็ไปหมู่บ้านถัดไปนะท่านผู้ชมนะซึ่งเราอยากจะได้เขาเรียกอะไร พวกแร่ไปเนี่ยเพื่อนผู้ชมเห็นจุดแบบนี้ปะเป็นแร่อัพเสาอัปเกรดของเรานะครับผม ซึ่งณเกาะตรงนี้จุดตรงนี้นะเขาไม่มีแร่ที่เลเวลสูงกว่านี้แล้วนะครับผมไปสำรวจมาหมดแล้ว เราก็เลยคิดว่าเขาอาจจะต้องอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะท่านผู้ชมนะซึ่งถ้าเราอัปเกรดอาวุธของเราเป็นขั้นที่สูงขึ้นอย่างเช่นอันเนี้ยตอนนี้มันเป็นเหล็กนะท่านผู้ชมซึ่งเราหาแร่ที่อัปเกรดเป็นขั้นสูงกว่านี้ไม่ได้เราก็เลยจะอาจทำการว่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์ dungeon อันสุดท้ายอันนั้นและเราก็อาจจะลองย้ายไปตรงนู้นอีกสักหน่อยหนึ่งหมู่บ้านถัดไปนะท่านผู้ชมนะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปนะเดี๋ยวเราจะทำการส่ง quest golem ที่เรารับมา EP ที่แล้ว ซึ่งเราลืมไปเลยนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เองเจ๊คนนี้นี่เองเขาให้เราทำการไปฆ่าโกเลมนะเราก็ฆ่าให้เจ๊เรียบร้อยแล้วส่วนอันอื่นนั้นที่ด้านขวาบนนั้นอันนั้นเรายังหาวิธีเคลียร์ไม่ได้นะหรือเรายังไม่ได้เคลียร์นั่นเอง โอเคหลักๆก็กระโดดทำไม หลักๆก็ประมาณนี้ เรียบร้อยเราได้ทำการครับผมได้ทำการครับลูกธนูใหม่มาแล้วเอามาเพิ่มอีก300ลูก และอันนี้ที่ผม drop มาก่อนจะโดนยิงตาย EP ที่แล้วนะท่านผู้ชมโอเคเขาดีมากแล้วนะเนี่ยบวก attack บวก attack 10 defense 50 แล้วก็ โอกาสติดขี้ 10% นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชม โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ถ้าลูกธนูเราหมดเราก็จะใช้หอกอันนั้นได้นะครับผม spear โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรามุ่งหน้าไปเลยนะท่านผู้ชมเนาะโอ้ผมลืมไปเรามี skill พิเศษอีกหนึ่ง skill ที่เราเรียนมา EP ที่แล้วแล้วเราไม่ได้ใช้นะท่านผู้ชมนะ เขาเรียกว่าอันนี้ เป็น skill วิ่งไวนะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งไวได้ขนาดไหนนะ วึบเราลองไปเลยดีกว่า ไม่ได้ไวเลยนี่โถเอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ไหนอยู่ไหน ไม่ใช่สิ อันนี้ล่ะ อันนี้จะไวไหม กดสิ ถ้าบูทสองอันพร้อมกัน อุ้ยอันนี้ไวโอเคแสดงว่าเขาต้องใช้2อันพร้อมกันนะท่านผู้ชมนะจะทำการที่วิ่งไวมากเลยผมเพิ่งจะรู้นะเนี่ย โอเคโอเค เราจะมุ่งหน้าไปทางนู้นเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคไป เขาจะอยู่ด้านบนเนี่ยท่านผู้ชมนะอยู่ตรงนู้นนะจะวิ่งไปเลยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวขากลับอาจจะแวะตีไอ้เจ้าบอสธนูนี่ด้วยนะเผื่อเราจะได้ธนูใหม่นะซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือคลิปที่แล้วธนูเนี้ยเขาก็ดีนะถ้าผมแต่อันบนเขาจะทำให้เราวิ่งเร็วช้าลงนะครับผมนะ เราก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสก็ค่อยไปหาทีหลังก็ดีกว่าโอเค save จุด warp ตรงนี้ถ้าเราวิ่งผ่านเขาก็จะ save จุด warp ให้ auto เลยนะโอเคเราจะไม่สนใจเขานะท่านผู้ชมนะ หลักๆคือเราจะไปตรงนู้น ไอ้พวกนี้ลบ ไม่เอาไม่เอาไม่สนไม่สน เอ้ยมันตามมามันตามมามันตามมาเหรอ ไทยก็เสยเสยเสยโหอยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากตายนะเฮ้ย โอเคไปต่อไปต่อไปมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วหรือนี่หอกชั้นแรงนะจ๊ะไอ้หนูไอ้ตัวนี้ไม่ตายเก็บกระดูกไปเลยเก็บหยดน้ำกับกระดูก อ่ะนี่ตรงนี้เป็น dungeon สุดท้ายนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะก่อนเราจะเข้าไปนะท่านผู้ชมนะ เขามีจุด save ตรงนี้หรือเปล่านะ ผมเห็นคุ้นๆนะอ๋อไม่มีมีแต่ตรงนู้นเนาะโอเคไม่เป็นไร คงไม่ตายหรอกมั้งท่านผู้ชมนะ เราจะทำการคุยกับเขาก่อนนะ เฮ้ยอย่าไปตีเขาลูก โอเคไป โอ้เขามีหลายระดับนะท่านผู้ชมนะโอ้นี่เขาได้โล่เท่ด้วยนะเนี่ยโอ้โอเคโอเคแต่อันนี้โอ้โหนี่ขายจะต้อง 3,000 เหรียญเลยนะเนี่ย แต่ damage เขาค่อนข้างจะน้อยกว่าที่เราใช้เยอะเลยนะ โอเคงั้นเราจะลองไปเลยดีกว่า ไปเลยผมก็ไม่เคยเข้านะอันเนี้ยไม่รู้มันคืออะไรนะ เป็น dungeon อันนี้ กระโดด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 ล่อนอุ้ยเกือบไปแล้วเชียวดีนะไหวตัวทัน เจ้านี่เจ้านี่ โป๊ะเรียบร้อยอู้พอมีธนูเทพแล้วอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะท่านผู้ชม โบ๊ะเรียบร้อย เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง มาเรียบร้อย โอเค ประตูเปิดแล้วท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราเก็บของไปด้วยนะของพวกนี้น่าจะมีประโยชน์ในการคราฟนะท่านผู้ชมนะอุ๊ยนี่อะไรอ่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะ ว้ายจริงๆด้วยท่านผู้ชม โอ้โหงานเข้าแล้วสิเราจะตายไหมเนี่ย ไปไงต่อวะเนี่ย โอ้โหกด E อ๋อโอเคกด E อ๋อเขาก็จะอ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว ปุ๊บกด E ใช่ไหมใช่สิ อันนี้จริงๆด้วย อันนี้เราก็ทำการกระโดดไปปุ๊บเขาก็จะรับเราต่อไปอีกช่วงหนึ่งอ๋อ โอเคโอเค ไปต่อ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  อันนี้เริ่มไกลแล้วเนี่ยเอ้ยลงลงเอ้ยเกือบหล่น อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวที่ตกลงไปนี่คือเริ่มใหม่นะท่านผู้ชมนะ ปุ๊บลง <laughs> ไอ้เจ้าพวกนี่ โบ๊ะหนึ่งตัว โบ๊ะหนึ่งตัวอุ้ยตกใจขี้ ไอ้นี่ โอ้โหเห็นว่าแวบ ตาย เจอดาบเทพไอ้ดาบแบบนี้ฟันไวกว่านะท่านผู้ชมนะไอ้หอกตะกี้มันอันใหญ่โอ้ อะไรอะ อุ้ยเอาไปขายผมไม่ได้ใช้นะเอาไปขายท่านผู้ชม เพราะ damage มันน้อยนะเพราะว่าใช้ดาบน้อยนี่ดีกว่านะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวขอทำการสลับนิดนึง โอ้ยสลับไม่ได้ซะด้วยสิ เอาเป็นว่า เราใช้ไอ้นี่ดีกว่าเราจะใช้ธนูสอยในระยะไกลถ้าพอมาระยะใกล้ๆเราก็จะใช้ดาบนะท่านผู้ชมนะ ไม่โดนเฮ้ยรอดวางขาไปได้ไง เฮ้ย บังอาจ เฮ้ยอีกแล้วหรือ ไอ้เจ้าตรงนู้น ปะเรียบร้อยไม่มีแล้วมั้ง อ๋อไม่มีแล้วโอ้เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว เราก็โอ้มีของ drop เดี๋ยวเราเอาของไปขายนะท่านผู้ชมนะธนูกบงกอบบินอะไรเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าอันที่เราใส่ไว้นี่มัน OP กว่ากันเยอะ โอเควิ่งไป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  เดี๋ยวก่อนนะถ้ากดอันนี้วีบเปลืองมานานนิดนึงแต่จะวิ่งวิ่งไวไหม วิ่งไวจริงๆด้วย โอเคเลย เฮ้ยเบรก ตัวเบลเลอร์เชีย นี่บล็อกไปน็อกหมื่นหมื่นหมื่นเจอ2,900ไป ปุ้งเรียบร้อย ปุ้งเรียบร้อย อ๋อมันมี skill บล็อกเราท่านผู้ชมโอ้โหออกไม่ได้ต้องให้มันหมด skill ก่อน พวกนี้มันร้ายกาจ โอเคไม่มีอะไรใช่ไหมเราเก็บของไปด้วย อุ้ยเขาได้อะไรเนี่ยอ๋อเขาได้คริสตัล wizard คริสตัลนะจ๊ะผม โอเคไปไปไปโหแล้วจะไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยอย่าบอกนะว่าให้ปีนขึ้นไปนะโอ้โหจะปีนยังไงล่ะเนี่ย ตายแล้ว โอ้โหให้มาด้วย เอ้ยเอาไงดีวะ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี ผมไม่ค่อยอยากผมกลัวตกอะท่านผู้ชม เอาเป็นนี้ดีกว่า อย่างที่บอกผมกลัวตกนะท่านผู้ชมนะ ไม่อยากใช้ไม้เลย ใช้เป็นอันนี้ เลข8แล้วกันนะ โอเค อ๋อต่อทางเดินเองเนี่ยเหรอเอ้ยอย่าไปเอ้ยทำไมหล่น โอ้ยทำไมหล่นนะ โอ้โหอะไรวะ ไม่หล่นนะท่านผู้ชม ผมงงมากเลยเอ้ยหล่นไม่เอา อ๋อไอ้ลูกไฟมันทำพังเหรอ โอ้ยไอ้ลูกไฟมันยิงไอ้นี่เราอะท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวมันร้ายกาจ โอ้ไอ้พวกนี้นี่ โอ้มันยิงไอ้นี่ของเรา ผมก็ว่าทำไมเราหล่นได้ อ๋อโอเคต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหตกใจ โอ้น่ากลัว โอ้ย โอ้จะถึงไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยรอดตายยังควายขวิด เอาไงต่อไงต่อยกเลิกไงอะ อ๋อโอเค อุ้ยตกใจหมดเลย ไอ้พวกนี้มันหนีอะไรมาน่ะ ไอ้กอบเบนมันหนีอะไรมาฮึ อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรอะ อ๋อ ยิงได้ไหม โอ้ยิงไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาจะไปไงอะเฮ้ย เรียบร้อยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ตก โอ้โหดีนะไม่ตาย เฮ้ยแล้วจะไปไงอะ ท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว ปีนได้ไหมปีน เฮ้ยโอ้โหตกผิดทาง ทำไงดีอะ ตก เดี๋ยวก่อนนะ มันต้องมีวิธีสิท่านผู้ชม เอ้ยทำไมตกอะ เหนื่อย เจ้าพวกกอบลินมันอยู่ทำไมกันตรงนั้นวะ เดี๋ยวตาย ตายอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย เอ้ยกระโดดไปฝั่งนู้น โอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้ยยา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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยรอด เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเกรงเกรงกว่าจะขึ้นมาได้ปะโทปะถัง เว้ยอะไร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  โอ้ก็ต้องลงเหรอเนี่ย เอ้ย ตกกระจายมด เฮ้ยหลบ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 เฮ้ย มาแตกแตกอย่าไปโดนอย่าไปโดนปุ๊บ แตกแตกแตก นั่นโดนขังโดนขังโดนขัง ไอ้เจ้านี่ใช่ไหม อ่ะเจอกัน โป้ง ปุ้งเรียบร้อย แม่ ไอ้เจ้านักเวท โอเคไปกันต่อเฮ้ยอะไรอีกอะ อะไรอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมนี่มันไอ้ยัง เฮ้ยคืออะไรอ่ะ อ๊บอ๊บหมุนหมุนหมุนใช่ไหมใช่ไหมเออถูก โดนอุ้ยตกใจ โอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวกันนะ แล้วอันนั้นทำไงอะ ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อใช่แล้ว อ๋อเขามีสะพานแบบนี้ โอ้ยงง แล้วนี่คืออะไรอ่ะ มีอะไรอีกโธ่ เอออย่าบอกนะ โหเดี๋ยวเราไม่ได้เปิดเสียงหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ย มีอะไรอ่ะ ติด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  มา จัดการจัดการจัดการ เมิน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  ไอ้นี่มันอะไรอ่ะ โอ้โห ลบ ลบลบโห skill ว่า skill ball เลยเนี่ย เจาะเกาะเจาะเกาะเจาะเกาะระวังมืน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 อีกรอบอีกรอบไปนี่เรียบร้อยโอ้ยเหนื่อย เอ้ยอีกแล้วหรือ อ๋ออะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย เราเคลียร์แล้วท่านผู้ชม กด E โอเคปลดล็อก อันนี้เอาไปทำอะไรไม่รู้ กด E โห cover เพียบเลย อะไรเนี่ย โอ้ ถุงเงินถุงทองหรือเปล่า ขนนก ขนฟินิกซ์เอาไปทำอะไร ปะ เคลียร์ครับผม เกาะเริ่มแรกเราเคลียร์เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเราได้อะไรมามั่งนะท่านผู้ชมนะ โอเคหลังจากที่เราออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเคได้ธนูขาย200เหรียญ ขวานขาย200เหรียญเราไม่ได้ใช้นะท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกไปในตอนที่เราอยู่ในดันเนาะ สองอย่างนี้เราไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราก็จะไปขายทิ้งเอาเหรียญทองเนาะ โอเคอันนี้เรายังไม่ได้วาง ตอนนี้เรากะว่าเราจะไปวางบ้านริมน้ำเรานะแต่เดี๋ยวดูก่อนนะ ขนนกฟินิกซ์นะเราไม่มั่นใจว่าเขาใช้ทำอะไรนะท่านผู้ชม เขาบอกว่ารู้สึกว่าเหมือนจะมีพลังบางอย่างอยู่ในนี้นะเอาเป็นว่ามันน่าจะเป็นขนพิเศษแล้วกันนั้นเรา8ดาวด้วยนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ระเบิดที่เราก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ยยังไม่ได้ลองใช้เลย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมนะฝั่งนี้เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วอย่างที่บอกนะ ลองไปหลอยนักธนูสักรอบนึงหรือเปล่า ถ้า EP นี้ทันเดี๋ยวจะลองไปสำรวจอีกหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะ แต่เดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะทันหรือเปล่านะท่านผู้ชม โอเคหลักๆเดี๋ยว ไอ้เจ้านี่มา แอบหลังๆโดนอะไร นั่นมันมืดแล้วนี่หว่า เอาเก็บกระดูกไปก่อนไทยอะไรได้ก็ไม่รู้ อ่ะเรียบร้อย ไอ้นักธนูนี่อีกแล้ว จะ drop หรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ มาเจอกันหน่อย ปุ้ง300ไม่เอาหลบหลบหลบ แต่ถือว่าเรายิงแรงมากนะท่านผู้ชมนะ อาจจะเป็นเพราะเราเลเวลเพิ่มขึ้นด้วยก็ได้นะ แต่ก่อนเรายิงได้ทีละ60นะท่านผู้ชม เฮ้ยหลบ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  มาขอสักทีสิ อุ้ยตรงนี้ไปเลยเราอะมันเทพอยู่แล้วไป ไม่โอ้โหไม่คิ ลบ ทำไมมันไม่ยิงเราเลยอ๋อหรือว่ามันไอ้นี่มันติด stun เรา อ๋อจริงๆด้วยเขาติด skill stun ของเรานะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อยากยิงให้ตรงไอ้ คริสตัลตรงหน้าอกเขานะท่านผู้ชมนะเอ้ยมาแล้วเร็วลบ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  โอเคมันมืดแต่ท่านผู้ชมมันมองยาก ต้องให้ย้อยขนาดไหนเนี่ย เรียบร้อยตายทีเดียวโอ้20,000 กว่า ไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่า เฮ้ยอะไรอะโอ้ยได้ลูกธนูแบบได้ลูกธนูแบบนั้นอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม กดอะไรเนี่ยกด P อ๋ออันนี้เคลียร์แล้วเรียบร้อยได้แต้ม skill มาอีก1แต้ม โอเคเอาไว้ก่อน แต้ม skill แต้ม skill รู้สึกว่าเราจะอยาก up อันนี้นะ อันนี้ ยังไม่เต็ม max ทำให้เรายิงแรงนะท่านผู้ชมนะ โอเคโอเค ไป เราเคลียร์ได้ง่ายๆแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงท่านผู้ชมนี่ไงที่ EP ที่3เราพยายามหาให้ท่านผู้ชมดูแล้วเราไม่ได้ท่านผู้ชมเราได้มาแล้ว นี่โอ้โหแต่เหมือนกันเป๊ะเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหลบโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้มาแล้วเห็นปะเนี่ยเขามีโอกาสดอกจากมีโอกาส drop จากที่ผมบอกนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาถึงหมู่บ้านแรกของเราแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ของสักนิดหน่อยนะครับผมและเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านถัดไปกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวขอเวลาเก็บของสักแป๊บหนึ่งตรงนี้โอเคตรงนี้เราไม่ได้ เราจะขายของเนาะขายอันนี้ไปก่อน1ชิ้นโอเค อีก2ชิ้นเราไม่ได้ใช้นะ ส่วนธนูอันนี้ มันเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะๆเลย เราก็จะขายไป1ชิ้นนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งอย่างหลักๆก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนดีขายดีกว่า อันนี้เราก็ขายไปนะท่านผู้ชมนะเราคงจะไม่ปลูกไอ้พวกนี้นะ โอเคก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ซึ่งหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้เนาะโอ้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย อันนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย Dusty full of copper core SNH seem to be no way อ๋อโอเคเขาบอกว่ามันเป็นถุงทองแดง ปริศนานะครับผมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากเอามาแลกเป็นเหรียญทองได้นะโอเคงั้นเราก็จะขายไปอันนี้เราก็จะขายไปด้วยนะท่านผู้ชมนะอาหารปลาได้ต้อง 4,500 นะท่านผู้ชมนะเป็นวิธีการหาเงินง่ายๆนะครับอันนี้นะ โอเคอันหลักๆก็เราก็จะขายแค่นี้นะท่านผู้ชมอันนี้เราเก็บไว้แลกของ นะโอเค พวกนี้เราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะท่านผู้ชมนะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไว้ปล่อยให้เขาขายเขาจะขายให้เราอีกประมาณ4นาทีนะท่านผู้ชมนะ อย่างอื่นก็คงจะต้องเก็บไว้โอเค ไม่อยากเอาติดตัวไปเยอะนะท่านผู้ชมถ้าเราเอาติดตัวไปเยอะเงี้ยกระเป๋าเรามันจะหนักแล้วเราจะเก็บของอื่นเพิ่มไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเอานี่ไปขายด้วยดีกว่า อันเนี้ยเราไม่ได้ใช้ อันนี้โอ้ถูกมาก โอ้ไม่เอาไม่เอา โอเคอันน่าประมาณนี้ดีกว่า ส่วนอย่างอื่นก็คือพวกแร่พวกอะไรที่เราเก็บมาเนี่ยแล้วเราไม่ได้ใช้เนี่ยอย่างเนี้ยมันให้มาจากดันเจี้ยนนะท่านผู้ชมเนี่ยเขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะเก็บไปด้วยเลยนะ ถ้าเราใช้เดี๋ยวเราค่อยมาเอาไปดีกว่าอย่างง่ายถ้าจะง่ายกว่านะแบบนี้นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็ถ้าเกิดเราหิ้วไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็จะทำอะไรไม่ได้อะท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะเก็บแล้วถ้าเราไปเจอของใหม่ๆเราก็จะเก็บไม่ได้นะโอ้อันนี้ไม่ได้ กระดูกเก็บไว้หยดน้ำเก็บไว้ โอเคอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน โอเคหลักๆก็ประมาณนี้เราไม่ได้ใช้เนาะเราก็จะเก็บไว้ก่อนโอเคเอาติดตัวไปแค่นี้แหละ ส่วนขนนกนี่รู้สึกว่าจะเก็บได้ทางไหนนะอ๋ออยู่เก็บตรงนี้ โอ้อันนี้มันมีเอาไปรวมกันได้นี่นะ เราก็เอามาแยกกันทำไมก่อน โอเคจะซื้ออาจจะดูเสียเวลานิดนึงนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเราก็อยากจะเคลียร์ของให้เราให้ได้มากที่สุดนะก่อนเราจะไปโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับมาที่นี่อยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเพราะเราก็ยังมีเตียงอยู่ตรงนี้นะถ้าเราตายเราอาจจะเกิดตรงนี้ได้นะแต่เราจะพยายามไปวางเตียงตรงนู้นด้วยนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยววิ่งไปเลย เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปเลยนะทำเวลานิดนึงเพราะว่าเสียเวลามาเยอะแล้วท่านผู้ชม หลักๆก็ คลิปแต่ละ EP หนึ่งนะครับท่านผู้ชมมันก็ไม่อยากให้เสียเวลาเยอะนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็อุ๊บกดผิดกดอะไรเอ่ย โอ้ยไปกด Q เจอ mark ไม่เอาไม่เอา ไม่ mark ไม่ mark ไม่ mark นู่นฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมมันเป็นเมืองใหม่ฝั่งนู้นเห็นปะ รู้สึกว่าเราจะต้องลงไปฝั่งนี้นะท่านผู้ชม มืบตึ๊บ พลังงานเรามันไม่ค่อยเยอะท่านผู้ชมเราก็จะลงมาในที่ต่ำๆก่อนแล้วเราก็จะเลื่อนล่อนลงไป มันเป็นทางลัดที่ดีที่สุดนะไม่งั้นเดี๋ยวเราตกลงไปเราก็จะเสียเลือดมากนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ อ๊บล่อนไปเลยโอเคตามทางลงไป วืบตกมาไม่เสียไม่เสีย โอเค เราจะตามทางไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ อันนี้คืออะไรอ่ะขอแวะหน่อยได้ไหม เลี้ยวไหลเลี้ยวไหลนิดนึงเดี๋ยวจะเจอกล่องสมบัติ อ้าวไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอันนี้มีถ้ำ เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วยหรือ โอ้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่างที่บอกนะเราจะไป save จุดตรงนู้นก่อนนะเราจะไปสำรวจดูนะว่า EP หน้าเราจะทำอะไรได้อีกหรือเปล่า EP นี้ถ้าไม่ทันก็อยากจะแค่ว่าไปสำรวจแล้วไปเปิดจุดตรงนั้นทิ้งไว้นะ ไอ้กอบลินไม่เอาไม่เอา อันนี้เอาไปก่อน เอาลืมเซตขวาน ปั๊บ วับวิ่งลมกรดไปเลย วิ่งเป็นแบบวิ่งไปเลย ตามทางไปก่อนไม่สนใจใครทั้งนั้น เดี๋ยวขอจับน้องม้าได้ไหมสักตัวหนึ่งท่านผู้ชม เอานี่ออกก่อน โอ้โหเดี๋ยวถ้าเกิดตีเขาเขาจะตายไหมอ่ะ มีกล่องสมบัติ คืออะไรอ่ะ เก้าอี้ ไม่ใช่สิ เราจะตามมันยังไงเนี่ย โถ่เว้ย อ๋อมันไม่ตาย โอเคเข้าใจแล้วแสดงว่าน้องเลเวลเยอะน้องไม่ตายนะ เฮ้ยติดไหม ติดแล้ว มาจับอีกตัวได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเผื่อมี quest ให้ส่งเอ้ยผิด เองนี่ก็ sensitive ไปบางทีน่ะ ประมาณนี้ ปาไป นี่จับได้แล้วอุ้ยเสียเวลา ไปต่อดีกว่า โอ้โห อย่าบอกนะไอ้ฝั่งนี้มันก็มีไอ้เหมือนธนูที่เราตีน่ะท่านผู้ชม เหมือนตรงนู้นน่ะเห็นป่ะไอ้ตัวธนูที่เราไป drop มานะอย่าบอกนะว่าฝั่งนี้มันก็มีเหมือนกันน่ะ เฮ้ย รู้สึกแปลกๆโอเคไป มีก็ไม่มีก็ไม่ว่ากัน มีเกิดเท่านี้เยอะนะหรือว่าเอาไว้ก่อนดีท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้ามาหาจับน้องใหม่ ลองปาลูกบอลไปหนึ่งลูกก่อนน้องจะยอมไหม ไม่ติดกูว่าแล้วเชียว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอเคงั้นเอาไว้ทีหลังนะท่านผู้ชมนะ โอเคหลักๆก็โอ้ยเราถึงแล้วนี่นานี่ โอ้ยหมู่บ้านเนินเขา กดวิ่ง save ไปก่อนเดี๋ยวเราต้องตั้งเตียงแถวๆนี้นะท่านผู้ชมผมคิดว่าถ้าตั้งเตียงแล้วอาจจะได้มีโอกาส มาถึงปุ๊บก็มืดปั๊บเลย โอเค NPC อยู่ที่นี่โอ้อย่างเงี้ยนี่คืออะไรอะหอคอยเฮ้ยเราเอาเตียงไว้ตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเราคราฟได้เป้าวะ โอ้โห ตายและขาดหินกับขาด แฟลก ลุงมีอะไรหรือเปล่าลุงคืออะไรอะ โอ้ยลุงก็ยังจะขายของเนาะ ซื้อก็ได้อุดหนุนลุง ไอ้แถวนี้มันมีหินโอ้นี่ไงอ๋อมันเป็นระดับถัดไปจริงๆนะท่านผู้ชมเห็นปะเขาจะมีดาบมีอาวุธที่ขั้นสูงกว่าเดิมเห็นปะ โอเคโอเค แสดงว่าเราคิดถูกแล้วที่เรามาหมู่บ้านนี้เนาะ อันนี้ไม่มีอะไรเราจะสำรวจก่อนนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเราจะสำรวจอันนี้เขามี quest นี่ quest อะไรอะ offer แบตเตอรี่แบตเตอรี่คืออะไร ฮะ เอามาจากไหนนี่ โอ้ย เขาไม่มีอะลุง ตัวนี้คืออะไรอะไก่อะ ไม่มีอะไรว่างๆโล่งๆเลย ฝั่งนี้มีโอบ เราจะต้องหาวิธีอัปเกรดให้ได้นะท่านผู้ชมนะ เก็บไปก่อนหนึ่งลูก ไอหอคอยนะมันอยู่ตรงไหนเอ่ย Night Follow เดี๋ยวก่อนโอ้หอคอยอยู่ตรงนู้น แล้วแร่แถวนี้คือแร่อะไรอะ หลักๆเรามาหาแร่นะท่านผู้ชมนะ อ๋ออันนี้มันเป็นแร่เหล็กเหมือนเดิม หรือว่าเราจะต้องไปวิ่งหานะท่านผู้ชมนะ นี่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลย กลับไปในหมู่บ้านก่อน ถ้าแรกเริ่มต้นผมคิดว่าเราน่าจะต้องกลับไปที่หมู่บ้านเดิม แต่อันนี้ก็คือประมาณนี้ เมื่อกี้เราไปทางไหนมานะอ๋อเมื่อกี้เรามาคุยกับลุงคนนี้เขาขายของ แล้วลุงคนนี้ล่ะ นี่คืออะไรอ่ะ คืออย่างนี้ เอ้า โอ้ อัปเกรดเหรอ ทำไม่เป็น อันนี้ทำอะไรหนู ชีสเค้ก เอ้า เราเอาจากไหน เราว่าเราทำได้แล้วหรือ เดี๋ยวถ้าทำเรารับมาก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราทำได้แล้วเราค่อยเอามาให้เขา โอเค โอเค อีแม่หนูอยู่ตรงนี้ นี่อะไรอ่ะ เอออ๋อ ขนแก่ อ๋อ โอ้โห อยู่บ้านเก่าหมดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรารับมาก่อน อย่างที่บอก ติดอะไร ติดอะไร เสียงอะไรอีกอะ มี7เดี๋ยวค่อยไปทำ โอ้ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ อ๋อ ด้านนี้ทุย เสียงนกคู อีหนูเลยเอาอะไรหนู โอ้ย แล้วหนูจะเอาจากไหนอ่ะ รับไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน โห เควสอย่างเยอะอะท่านผู้ชม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม ซึ่งเรามาถึงหมู่บ้านที่2แล้วนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาดูกันที่ว่าเราจะสำรวจอะไรได้บ้างนะครับผม หรือทำหาแร่ได้หรือเปล่า ผมอาจจะลอง survey หลังไมค์สักนิดหนึ่งนะครับผม แต่ยังคงจะไม่เล่นอะไรเยอะนะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้ที่นี้ก่อนนะครับผม หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ